อันนี้จะพามาชมเปตองเล่นซ้อมมือที่หมู่บ้านพฤกษา ยี่สิบ คู่ จ่าโพดคู่พี่ไพศาล พี่สายันคู่พี่จ้าเอ๋ดอนเมือง มือโปร ทั้งคู่ ที่จอดครับ พี่เอก็จะตีแจ้ ลูก
เป็นติดเลย
อืมเข้าดี โอ้โหพระเจ้าตีจอด พี่จ้าเอเดินเข้าวงมา
เป็นไงเห็นม้าเป็นไงเล็กกี้
ตี
เห็นม้าก็สะดุ้งไหม
โอ้โห ไล่เพื่อตัดแต้มให้เสียน้อย ประมาณได้หนึ่งละ
สองแต้ม
จบรางที่หนึ่ง ฝั่งพี่สถานกับจ่าโพดนำไป สามต่อศูนย์จบรางที่หนึ่ง ลูกนี้พี่ไพศาลจะตี
สวย
ปืน ลูกนี้ไม่ตีจะเข้า พี่จ่าเอจะเข้ามาตีเพื่อ เปลี่ยนตีผิดครับ
อ้าว
โอ้ ลูกนี้ฝั่งพี่จ่าเอจะเข้ามาตีทายปัง ตี เพื่อตัดแต้ม กับรางที่สองทีมจ่าโพดนำอยู่สี่ต่อศูนย์ พี่จ่าเอจะตี ตีผิดครับลูกแรก เอกสารเข้ามาตี จอด จะตี ทั้งลูกทั้งแก่นไม่ออกครับ ตีตีพลาดหนึ่งลูกครับ สอง จ่าโพดจะตี เข้าวงมาตี
มาเจอเรา ปลดก่อนนะ เรา
จบลังที่สามทีมจ่าโพดนำไปเจ็ดต่อศูนย์ครับ
เทศบาล
ตอนนี้
น่าจะยาก
ก็เข้ามาสู่
แต่ลำสองแก้วไม่รู้
ลังที่สี่
ไม่มี ไม้หน้า
ก็ จบลังที่สี่ ทีมพี่ใจดอนเมือง ตามมาเป็นสี่ต่อเจ็ดครับ แก่นออกครับตามขึ้นมาเป็นห้าต่อเจ็ด
ไล่เลยก็เสียแต้มเดียวอ่ะ ขอมีความมั่นใจอย่างเดียว เออเสียแต้มเดียว
พลาดเองสองใบ
ทางนี้ต้องตีอย่างเดียวตีใส่ โอเคสู้ไม่น่า
พี่ไพศาลจะตีถ่ายตีถูกก็ได้เปรียบ ตีผิด ตีจอดครับ
บางดีนักเหรอ บางเนี่ย
ตีเข้ามาเข้าวงตี จอดเหมือนกัน พี่ไพศาลก็จะตีเพื่อถ่าย จอดเหมือนกัน
เสีย เฮ้ย
อิสยันจะตี เดี๋ยวอีกลูกนึงเดี๋ยวอีกลูกนึง กำลังอ่านเกมกัน
ตรงนี้มันก็ติดยาก